ที่เคารพแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักเกือบทุกคนนะครับ ยกเว้นผม ในโลกของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วนะครับ ทาง โรงเรียนของเรา นะครับมี ต้องการที่จะนำเสนอในการพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน ด้วยการค้นหาแสดงแล้วก็ต่อยอดพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วย 3S Model นะครับ จากนวัตกรรม One Student One Show ของโรงเรียนสีเดียวครับ เชิญรับชมรับฟังครับผม
ค่ะสำหรับเหตุผลที่อยากจะพัฒนานะคะ1ค่ะเพื่อส่งเสริมความกล้าแสดงออกของนักเรียนค่ะ2นะคะเพื่อให้นักเรียนค้นพบความถนัดของตนเองค่ะว่าตัวเองถนัดทางด้านไหนนะคะ3นะคะเพื่อให้นักเรียนนำความสามารถของตนเองนะคะไปพัฒนาไปเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นกระบวนการนะคะ
ค่ะสำหรับกระบวนการ 3S Model นะคะก็จะประกอบไปด้วย Search Show แล้วก็ Sustainable นะคะก็คือการค้นหาค่ะกระบวนการแรกนะคะการค้นหาก็คือค้นหาความสามารถของนักเรียนค่ะโดยครูเนี่ยค่ะจะเป็นผู้กระตุ้นหรือว่าเป็นผู้คอยชี้แนะแนวทางนะคะให้นักเรียนค้นพบความสามารถหรือความถนัดของตนเองค่ะหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนที่2ค่ะก็คือการแสดงค่ะหรือว่าโชว์นะคะเราจะจัดเป็นกิจกรรมค่ะในแต่ละสัปดาห์ค่ะก็คือจะเป็นรายวันเลยค่ะอย่างเช่นวันจันทร์จะมีการแสดงเป็นcover dance วันอังคารจะเป็นการแข่งขันซูโดกุวันพุธเป็นหมากรุกแบบนี้นะคะเป็นต้นนะคะจะเป็นการแสดงรายวันนะคะแต่จะเป็นช่วงพักกลางวันนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้โชว์ความสามารถตัวเองหรือบางคนนะคะอาจจะถนัดในการตัดต่อหรือการทำ content creator นะคะเราอาจจะให้เด็กเนี่ยใช้สื่อโซเชียลนะคะในการ <laughs> ประชาสัมพันธ์หรือว่า โชว์ความสามารถของตัวเองนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็คือ sustainable นะคะคือยั่งยืนนะคะหมายความว่าเด็กนะคะเมื่อค้นพบความสามารถของตนเองค้นพบความถนัดของตนเองแล้วก็ได้โชว์นะคะพอเด็กได้โชว์เนี่ยได้รับกำลังใจได้รับแรงบวกนะคะเด็กอาจจะพัฒนาต่อยอดไปเป็นอาชีพของตัวเองในอนาคตค่ะ
ครับสำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนักเรียนเนี่ยมีความกล้าแสดงออกครับ อย่างที่สองก็คือนักเรียนได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองถนัดครับ และสุดท้ายอย่างที่สามก็คือนักเรียนมีแนวทางในการพัฒนาอาชีพต่อไปในอนาคตครับทำให้สังคมเราเนี่ยได้บุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายครับขอบคุณครับ